เครื่องแขวน เครื่องแขวนของไทยในอดีต การจัดดอกไม้เป็นเครื่องแขวนของไทย เป็นศิลปะที่แสดงภูมิปัญญาและสุนทรียะของช่างดอกไม้ไทยมาแต่โบราณ เริ่มคิดประดิษฐ์ขึ้นเมื่อไร ไม่มีหลักฐานเด่นชัด แต่จากงานศิลปะปรากฏในงานประติมากรรม เนื่องในพระศาสนา ศิลปะทวารวดี พุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง พบว่ามีประติมากรรมศิลาจำหลักลายดอกไม้ ประดิษฐ์เป็นลายพวงมาลัย ช่ออุบะ ลายเฟื่อง และลายดอกไม้ร่วงประดับอยู่แล้ว สมัยต่อมา ปรากฏในงานศิลปะศรีวิชัย ศิลปะลพบุรี พบมากในส่วนทับหลัง พุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบสี่ จากการศึกษาศิลปกรรมสมัยสุโขทัย ได้พบหลักฐานการตกแต่งด้วยลายดอกไม้ประดิษฐ์ ในลายปูนปั้นศิลปะสุโขทัย ที่มีอายุระหว่างพุทธศตวรรษที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด เช่น ลายปูนปั้นที่วัดมหาธาตุ วัดศรีสวาย อำเภอเมือง และวัดนางพญา อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยในล้านนาได้พบร่องรอยการตกแต่งเจดีย์วิหารด้วยลวดลายดอกไม้ประดิษฐ์เป็นลายเครื่องแขวน ช่ออุบะ พวงมาลัย และดอกไม้ร่วงเช่นกัน อาทิ ลายปูนปั้นที่เจดีย์วัดเจ็ดยอด จิตรกรรมฝาผนังที่วิหารลายคำ วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร จังหวัดเชียงใหม่ สมัยอยุธยาได้พบหลักฐานการตกแต่งลายดอกไม้ประดิษฐ์ประเภทเครื่องแขวนแบบต่างๆ ในงานจิตรกรรมฝาผนัง โบสถ์ วิหารต่างๆอยู่เสมอ เช่น พระอุโบสถวัดเกาะแก้วสุทธาราม จังหวัดเพชรบุรี สมัยรัตนโกสินทร์พบในงานจิตรกรรมฝาผนังหลายแห่ง ที่เขียนเครื่องแขวนรูปแบบต่างๆไว้อย่างสวยงามน่าประทับใจ เช่น วัดโสมนัสวิหาร วัดเทพธิดาราม และวัดราชโอรสาราม